ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะพี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูโกโก้เย็นหรือว่าโกโก้ผสมนะคะที่เป็นสูตร 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะยังกับกินช็อกโกแลตอะเอางั้นยิ่ง 22 ออนซ์นี่คือเข้มข้นมากเพราะว่า สวัสดีค่ะพี่เน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะพี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูโกโก้เย็นหรือว่าโกโก้ผสมนะคะที่เป็นสูตร 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะแต่ว่าสำหรับคลิปวันนี้นะคะพิเศษตรงที่ว่าพี่เน่จะมาคิดคำนวณต้นทุนของวัตถุดิบให้ด้วยนะคะว่าใน 1 แก้วของเราเนี่ยค่ะ 16 ออนซ์กับ 22 ออนซ์เนี่ยค่ะต้นทุนวัตถุดิบของเราเนี่ยเท่าไหร่นะคะสำหรับวัตถุดิบที่เราใช้นะคะก็คือเราจะใช้กันอยู่แค่ 2 อย่างเท่านั้นค่ะก็คือจะมีตัวผงโกโก้ 100% นะคะของ Oriental Coffee ค่ะราคาของผงโกโก้ถ้าเป็นราคาส่ง 5 กิโลกรัมขึ้นไปนะคะก็จะอยู่ที่ถุงหนึ่งเนี่ยค่ะอยู่แค่ 300 บาทเท่านั้นนะคะ 500 กรัมค่ะแล้วก็จะมีนมผสมนะคะสำหรับนมผสมเนี่ยค่ะพี่เน่ก็จะใช้เป็นนมข้นหวาน 2 กระป๋องแล้วก็นมข้นจืด 1 กระป๋องนะคะก็เอาเป็นว่าเอายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าโดยเฉลี่ยค่ะโดยรวมๆแล้วเนี่ยราคาต้นทุนของนมผสมเนี่ยที่เราผสมกันมาแล้วเนี่ยนะคะจะอยู่ที่ 1 ออนนะคะอยู่ที่ 2 บาทนะคะเราจะคิดกันแบบนี้เนาะทีนี้ค่ะสำหรับสูตร 16 ออนนะคะ 16 ออนเนี่ยพี่เน่ใช้น้ำร้อนที่ 4 ออนค่ะ น้ำร้อนนะคะ 4 ออนค่ะแล้วพี่เน่ก็จะใส่ผงโกโก้นะคะอยู่ที่ประมาณ 12 กรัมเดี๋ยวเราจะมาใส่ผงโกโก้ให้ดูนะคะเราจะตักผงโกโก้นะคะอยู่ประมาณนี้นะคะ 1 ช้อนพูนๆเนี่ยค่ะใส่ลงไปนะคะ เห็นไหมคะเราจะได้อยู่ประมาณเนี่ย12-13 กรัมแถวๆนี้ค่ะนี่นะคะก็คืออาจจะพูนน้อยพูนมากบ้างนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าใครชั่งอะค่ะก็ใช้ที่ 12 กรัมก็ได้นะคะเดี๋ยวพี่เน่ตักออกนิดนึงก็ได้อะ ตักออกนิดนึง นี่นะคะประมาณ 12 กรัมนะคะเนี่ยออกนิดเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเกินบ้างน้อยบ้างอะไรนี้นะคะก็แล้วแต่นะคะว่าเราเคร่งเครียดหรือเปล่าแต่ว่าโดยประมาณ 12 กรัมนี่ค่ะแล้วก็พี่เน่ก็จะใส่ลงมานะคะ คนให้โกโก้กับน้ำร้อนนะคะละลายเข้ากันให้ดีเลยค่ะละลายเข้ากันแล้วนะคะเราจะใส่นมผสมค่ะนมผสมพี่เน่จะใช้ที่ 2 ออนนะคะ2 ออนนี้ก็คือนมข้นหวานอยู่ที่ 40 ml แล้วก็นมข้นจืด 20 ml นะคะก็เทลงไปเลยค่ะ นี่นะคะนี่ค่ะเทลงไปเลย เนี่ยค่ะถ้าหากว่าเราดูนะคะใน 1 แก้วเนี่ยค่ะพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยค่ะเราจะได้น้ำโกโก้เนี่ยรวมๆอยู่ที่ประมาณ 6 ออนนะคะโดยประมาณนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งใส่แก้วได้เลยทีนี้พี่แน่ขออนุญาตนิดนึงนะคะว่าอันนี้คือปกติเราจะทำเป็นโกโก้ผสมนะคะที่ว่าเวลาเราไปใส่ในเมนูโกโก้ร้อนโกโก้เย็นมอคค่าร้อนมอคค่าเย็นอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะเวลาพี่เน่เรียกโกโก้ผสมก็คือสูตรนี้เลยนะคะนั่นหมายความว่าในสูตรนี้เนี่ยค่ะพี่เน่ใช้โกโก้ไปประมาณ 12 กรัมตีให้ว่าเป็นเงินประมาณ 7 บาทนะคะแล้วก็ นมผสม 2 ออนซ์ก็คือ 4 บาท แสดงว่าต้นทุนแก้วนี้อยู่ที่ 11 บาทนะคะ ได้มาประมาณ 6 ออนซ์ ก็เลยตีเป็นตัวเลขกลมๆค่ะว่า 1 ออนซ์ก็ 2 บาทนะคะเนี่ยนะคะเป็นที่มาว่าทำไมพี่เน่ถึงได้บอกว่าโกโก้ผสม 1 ออนซ์ 2 บาทนะคะ โอเคค่ะนั่นแสดงว่าแก้วนี้นะคะ ต้นทุน 11 บาท น้ำแข็งบวกแก้วค่ะนี่นะคะ ได้มาเรียบร้อยแล้วเราก็เทโกโก้ใส่ได้เลยค่ะ 6 นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ top หน้าด้วยนมสดค่ะนมสดก็คือเราใส่ไปสักประมาณ 1 ออนซ์ก็ได้นะคะ1 ออนซ์ 30 ml เนี่ยแหละค่ะนี่ก็เทไปเลยเห็นไหมคะ โอเคค่ะแก้วนี้นะคะก็โกโก้ผสมคือ 11 บาทค่ะแล้วก็น้ำแข็งบวกแก้วพี่เน่ขออนุญาตคิดที่ 5 บาทนะคะเป็น 16 บาทค่ะอันนี้นะคะนมสดนะคะก็คือ 1 ออนซ์ค่ะ1 ออนซ์ก็คือตีให้ว่าอยู่ที่ประมาณ 1-2 บาทนะคะจริงๆก็คือประมาณแค่ 1 บาทหน่อยๆเท่านั้นเองค่ะแต่ตีอ๋อ2 บาทก็แล้วกันอ่ะ2 บาทนะเป็นว่า 11 บวก 5 บวก 2 นะคะเอาไปเลยค่ะ 17 บาทนะคะสำหรับต้นทุนโกโก้เย็น 16 ออนซ์ค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทำสูตร 22 ออนซ์กันบ้างนะคะ 22 ออนซ์พี่เน่ก็จะใส่โกโก้เยอะขึ้นมาอีกหน่อยค่ะ 15 กรัมค่ะโดยประมาณ ก็คือจะเป็นช้อนตวงที่พูนๆหน่อยนะคะนี่ค่ะมีความพูนหน่อยนะคะแบบนี้ค่ะใส่ลงไป นี่เห็นไหมคะ 15 กรัมคือเราตักไปบ่อยๆอะค่ะเราก็จะได้ปริมาณที่ค่อนข้างใกล้เคียงนะคะอันนี้แค่ปกติพี่เน่จะไม่ได้มาชั่งแบบนี้ทุกแก้วนะคะแต่นี้คือมาชั่งให้ดูค่ะว่าเราใช้ประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะเราจะใส่น้ำร้อนนะคะน้ำร้อนเราใช้ที่ 4 ออนซ์ก็ได้นะคะ น้ำร้อน 4 ออนซ์ค่ะโกโก้ 15 กรัมนะคะเทลงไปเลยค่ะ จริงๆสำหรับน้ำร้อนที่เราผสมโกโก้เนี่ยค่ะถ้าเราอยากให้เข้มข้นน้อยลงอีกนิดนึงนะคะเราใช้ที่ 5 ออนซ์ก็ได้นะคะแต่ว่าพี่เน่อยากให้มีความแบบเป็นโกโก้เข้มข้นหน่อยค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะได้เป็นนมสดที่แบบว่าเราจะได้มีความเพิ่มความมันไปที่นมสดนะคะก็ได้หมดเนาะโอเคค่ะทีนี้โกโก้นะคะ15 กรัมเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่เน่จะใส่นมผสมค่ะลงมาที่ 3 ออนซ์นะคะอันนี้คือสูตรหวานปกตินะคะหรือที่เราทำเป็นโกโก้ผสมเอาไว้ก็ได้ค่ะอันนี้ 2 ออนซ์นะคะแล้วก็ 1 ออนซ์ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้พอเรียบร้อยนะคะเราก็จะได้โกโก้น้ำผสมออกมาเนี่ยค่ะอยู่ที่ประมาณ 7 ออนซ์นะคะอันนี้สำหรับสูตรแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เราก็ไปเอาน้ำแข็งกับแก้วมาเลยนะ น้ำแข็งกับแก้วมาแล้วค่ะแล้วเราก็เทโกโก้นะคะที่เราผสมไว้เนี่ยค่ะ ราดลงไปเลยนะคะ ช่างดูน่ากินเหลือเกินโอเคเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะแล้วเราก็ top หน้านะคะด้วยนมสดอีก1ออนซ์ค่ะ มา ใส่ไปจริงๆแล้วก็ไม่ต้องตวงก็ได้นะคะแต่อันนี้แบบจะได้แบบเหมือนคิดคำนวณต้นทุนให้ดูนี่นะคะ1ออนซ์เรียบร้อยค่ะปิดฝา นี่เป็นไงคะสำหรับโกโก้สูตร 22 ออนนะคะ 22 ออนเนี่ยพี่เน่ใช้โกโก้ที่ 15 กรัมค่ะก็คิดเป็นเงินอยู่ที่ประมาณ 9 บาทนะคะต้นทุนของค่าโกโก้แล้วก็นมผสมค่ะ 3 ออนก็คือ 6 บาทรวมเป็น 15 บาทแล้วนะคะ 15 บาทค่ะมาบวกกับค่าน้ำแข็งบวกกับแก้วอีก5 บาทนะคะก็เป็น 20 บาทแล้วก็นมสดตีให้ว่า 2 บาทไปเลยค่ะ 22 บาทนะคะสำหรับแก้ว 22 ออนค่ะค่ะก็เรียบร้อยแล้วค่ะชิมกันดีกว่า มาลองดูนะคะว่าได้โกโก้เข้มข้นหรือเปล่านะคะ อย่างกับกินช็อกโกแลตอะเอางั้น เหมือนกินแบบว่าช็อกโกแลต melt เลย ยิ่ง22 ออนนี่คือเข้มข้นมากเพราะว่าคือเราใส่น้ำร้อนเท่ากันแต่โกโก้เยอะขึ้นแล้วก็นมผสมเยอะขึ้นเข้มข้นสุดๆโอเคค่ะก็นี้พี่เน่ก็มาแชร์ให้นะคะแล้วก็มาแอบชิมให้ด้วยแล้วนะคะก็ถ้าหากว่าใครดูแล้วชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกกันค่ะอยากจะให้พี่เน่มาแชร์คลิปแบบไหนเมนูยังไงบอกมานะคะเดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆแล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะกดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับการแชร์สูตรโกโก้เย็นกันอีกครั้งค่ะแล้วก็มาบวกต้นทุนให้ด้วยนะคะกับแก้ว 16 ออนแล้วก็ 22 ออนค่ะก็ไปลองคำนวณต้นทุนของร้านตัวเองดูได้นะคะแล้วก็ไปลองบวกต้นทุนอื่นๆที่เหลือค่ะเข้ามาแล้วก็ตั้งราคาขายกันได้เลยนะคะขอบคุณมากที่ติดตามกันค่ะขอบคุณค่ะ